ขนมถังทองสูตรโบราณแล้วก็ขนมใบบัว ขนมใบบัวเดี๋ยวขอดู ขนมโบราณ
ค่ะ
ขนมถังทองเดี๋ยวดูนิดนึงนะ
มันคือถังทอง ติดเอาขึ้นมาเลย
มีไส้เผือกไส้นี่นะครับ
ค่ะมีค่ะ
ที่ขาย
มีหกไส้อะค่ะ
อ๋อมีหกไส้ เมื่อก่อนเขาเรียกถังแตกนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกถังทองเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนเขาที่ปรับเปลี่ยนให้
อ๋อจะได้เป็น
ก็เลยต้องเปลี่ยน
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนอย่างเป็นทางการนะ
อ๋อเหรอ
เขามีชื่อในกรุงเทพด้วยเขาไม่ได้มีแต่ชื่อบ้านนอกนะเนี่ย
อ๋อเป็นชื่อทางการเลยใช่ไหม
เอออันนี้เขาชื่อบ้านนอกเขาชื่อถังแตกเข้ามาในกรุงเทพเขาชื่อถังทอง
อ๋อ <laughs> เราเกิดนานนะเราเคยกินแต่ถังแตกไง
<laughs> เกิดนานจัด <laughs> ก็เปลี่ยน
ใช่ ก็เลยคุ้นชื่อถังแตกแต่นี้เป็นถังทองนะ
เอามะพร้าวค่ะ
นี่ขายดีมากยี่สิบบาทนะครับ
อืม
เอ้ยสิบบาทชิ้นละสิบบาท
อันนี้มะพร้าวข้าวโพดตัวเอง เอานี้ ที่เอาใส่ละเอาไหน เดี๋ยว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 หาใส่ให้
อันอันนี้ อันนี้อันนี้
ฝอยทองฝอยทอง
ฝอยทอง
จ้ะ
เออง่าย อ่ะ ชิ้นละสิบ
รู้สึกว่าผอมลงกว่าเก่ามันวันนี้ หลาย
ชิ้นละสิบบาทนะครับ
สิบบาทสิบบาทจ้า
ตอนนี้มาอยู่ตรงวัดแขกนะครับ
ดีค่ะทานไส้อะไรกันดีคะ
นี่ขนมใบบัวนี่ขนมโบราณนะเนี่ย
พี่เลือกเลย มะพร้าวค่ะด้านนั้นจะเป็นมะพร้าว
อ๋อใส่นี่แล้วก็อบไปก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
จ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะสุขภาพแข็งแรงรวยๆจ้า
จ้า
ต้องกินอัน
เอาให้
วันนี้
นี้ด้วย
สองอันจ้า
โอเคค่ะชิ้นเดียวนะคะ
ขนมใบบัวขนม
ยี่สิบค่ะ
ถังทอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้แป๊บนึง
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น้องเขาบอกว่าหน่อยเอาไส้นิดเดียวคนนี้ไม่กินไส้เยอะ เป็นคนมักน้อย ยัง
So then you just walk around and just sit where you they do look pretty interesting. They're big chunky boys.
คนนี้เขากินนิดเดียว เขาไม่กินไส้เยอะ